ครับมาดู เห็ดฟางนะครับกองเตี้ยครับก็ เพาะ ด้วยกากมันนะครับ ก็เชื้อชุดนี้ก็ ดีมากครับ ดอกดกนะครับชุดนี้ ก็เกินคาดนะครับผมหลังจากพายุ สิ้นสุดลงครับ จากโรงใหญ่ทั้งหมดที่ผมทำไว้ก็ เกิดการเสียหายไปเยอะนะครับ เห็ดไม่ออกดอกนะครับ น้ำท่วมก็มีนะครับ นี้แปลงทดลองของผมที่ทำขึ้นมานะครับ ก็รู้สึกว่า ได้ผลดีครับ นี่คือเหา ที่สองครับ เหานี้รู้สึกว่าเชื้อราขึ้นครับเพราะว่าโรงมันใหญ่แล้วอบไม่ได้แล้วทีนี้ มันจะรั่วนะครับตรงนี้ อันนี้เฮานี่เก็บไปแล้ว อันนี้แปลง ล่าสุดนะครับ กำลังหว่านเชื้อแล้วตัดใหญ่หว่าน ก็ ดูพื้นผิวครับเชื้อราไม่มีครับแต่ ผมมาทำชั้นใต้ดินเนี่ย เชื้อรานะครับนี่ราขาวนะครับ ราขาวนี้ก็ เราต้องใช้ยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ฉีดพ่นนะครับเพื่อกำจัดเชื้อรา อ๋อนู่นข้างบนมีข้างบนเนี่ยเชื้อราครับ อันนี้เพิ่งตัดใยได้2 วันนะครับ ก็ รออีก สัก 2-3 วันครับน่าจะจับเม็ด เป็นขาวๆนะครับน่าจะเป็นเชื้อนะครับเชื้อเห็ดนะ เห็ดเริ่มออกดอกครับ มันก็พอได้ใช้ครับออกไม่ทันขายนะครับ ก็เห็ด ถ้าคิดจะทำโรงเรือนนะครับ ก็ต้องทำให้มิดชิดครับ และเราจะต้องไม่ได้รื้อนะครับ ทำให้ เนี่ยครับเป็นบทเรียนเนี่ย พังหมดเลยครับ ออกไม่เยอะครับออกไม่เยอะแต่ นี่ในเฮาของผมเนี่ย ออกไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ออกนะ ก็ คาดว่าจะเก็บได้สัก100-200 โลครับแต่ผิดคาดครับพายุเข้าทุกวันเลย อากาศเย็น ทำให้เห็ดมันไม่ออกนะครับ ถึงออกมันก็ออกช้านะครับ แต่ออกอยู่ครับแต่มัน ออกไปในซอกหลืบนะครับ แปลก ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดครับเดือน ตุลาครับตุลา64ครับ <coughs> ตอนนี้ก็มีคนมาดูงานเยอะนะครับแล้ว ก็ เชื้อนี่บางทีผม ก็สั่งมาครับทำไม่ทัน บางทีก็ มีเวลาก็ทำเองครับ ก็ใครสนใจก็ ทักผมมาครับ ก็ สอนจับมือทำครับ <coughs> สร้างเป็นอาชีพของตัวเองไป ครับ โดยไม่คิดมูลค่านะครับผม ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยววันหน้าก็เวลาเก็บผมจะ มาอัดคลิปให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ